แน่นอนครับในทุกกฎหมายทุกพรกพรบมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป แต่การยับยั้งในเรื่องของบางเรื่องเนี่ยครับมันเท่ากับว่าเราไม่ได้คัดในส่วนของปลาดีและปลาเน่า แต่ผมก็เชื่อว่าการที่เราไปบล็อก หรือป้องกันทั้งปลาดีและปลาเน่าเนี่ยครับ ปลาดีจะถูกปิดโอกาสครับท่านประธานครับ แต่ในส่วนของปลาเน่าสำหรับธุรกิจสีเทาสีดำผมเชื่อว่าเขายังมีช่องทางอื่นครับ ในการที่จะไปขับเคลื่อนเงินสีเทาสีดำ วันนี้ผมขออนุญาตใช้สภาทรงเกียรตินี้อภิปรายพระราชกำหนดการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลฉบับที่ 2 ครับ วันนี้มีเพื่อนสมาชิกมากมายนะครับที่ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องจริงครับที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าวันนี้ปัญหา call center เป็นเรื่องใหญ่ครับแล้วก็เป็นเรื่องสำคัญต่อประเทศชาติครับท่านประธานครับ วันนี้เราอยู่ในโลกของยุคดิจิทัล ที่แน่นอนว่าไม่มีใครที่สามารถที่จะหลีกหนีข้อเท็จจริงนี้ได้ว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยโลกดิจิทัลจะเข้ามา disrupt เข้ามาแทรกแซงการใช้ชีวิต ของพวกเราทุกคน นะครับวันนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงในเกี่ยวกับเรื่องของการอภิปรายเกี่ยวกับกฎหมายโดยตรงผมจะขออนุญาตใช้เวลาสั้นๆในการอธิบายถึงบล็อกเชน แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเนื่องด้วยผมก็ยังเห็นมีเพื่อนสมาชิกหลายท่านยังถามถึงอยู่นะครับหรือแม้แต่พี่น้องประชาชนทางบ้านที่หลายท่านยังไม่เข้าใจว่าความสำคัญของคริปโตเคอเรนซีหรือความอันตรายของคริปโตเคอเรนซีหรือขั้นตอนการทำงานของบล็อกเชนจะมีผลต่อชีวิตประจำวันของพวกเราอย่างไง แน่นอนครับพูดถึงคริปโตเคอเรนซีหลายคนจะนึกถึงบิตคอยน์ Ethereum หรือเหรียญอื่นๆต่างๆมากมาย ในส่วนของบล็อกเชน และคริปโตเคอเรนซีนั้นถูกสร้างมา ให้เกิดการ decentralize แต่สิ่งที่ภาคราชการและโลกเรากำลังเป็นอยู่หรือหน่วยงานราชการต่างๆเรากำลัง centralize สิ่งต่างๆซึ่งแน่นอนครับเรื่องของบล็อกเชนและคริปโตเคอเรนซีท่านไม่อาจหลีกหนีการ decentralize ได้ แน่นอนครับอย่างที่ผมเกริ่นไปข้างต้นวันนี้ Bitcoin ได้รับความสนใจมากขึ้นเมื่อคืนนี้ มีมูลค่าสูงถึง1 ล้าน 1 แสนขออภัยครับ110,000 ดอลลาร์ นะครับ1 Bitcoin เท่ากับ1 Bitcoin ครับ1 BTC มีจำนวนจำกัด อยู่ในทั่วโลกอยู่ที่21 ล้าน BTC แล้วมันมีความสำคัญยังไงเกี่ยวกับบล็อกเชน แน่นอนครับเทคโนโลยีบล็อกเชนคือการต่อกันครับเป็นกล่องกล่องต่อกันหรือบางคนอาจจะเรียกว่าเป็นโซ่หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าเป็นโหนด แล้วมันมีความสำคัญอย่างไรครับในการส่งถ่ายข้อมูลผ่านบล็อกเชนครับท่านประธานครับ มันเป็นการส่งถ่ายข้อมูลต่อซึ่งกันและกันกระจายเป็นวงกว้างซึ่งไม่สามารถถูกเทคโนโลยีในปัจจุบันในการแฮ็กข้อมูลได้เพราะฉะนั้นมันมีความปลอดภัยแทบจะสูงที่สุด ในโลกปัจจุบันครับมันสามารถถูกตรวจสอบได้ ว่าแต่ละที่ไปที่ไหน ทีนี้กลับมาสู่เรื่องของคริปโตเคอเรนซีครับคริปโตเคอเรนซีมีหลากหลายมากมายไม่ได้มีเพียงแค่บิตคอยน์และอีเธอเรียมหลายตัวผมอาจจะขออนุญาตไม่เอ่ย แต่หลายอย่างครับ ไปถูกใช้ในกระเป๋าที่เรียกว่ากระเป๋า Decentralized กระเป๋าที่ไม่ได้แม้แต่จะไปผูกเชื่อมโยงกับแพลตฟอร์มใดๆซึ่งช่องทางตรงนี้แหละครับเป็นอีกหนึ่งช่องทางให้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ หรือให้ผู้ประกอบการที่ไม่ได้อยู่ในสถานะที่ถูกต้องในการนำเงินจากในระบบเข้าไป ออกจากระบบ หรือแม้แต่การนำเงินนอกระบบ เข้ามาทำลาย Ecosystem ภายในประเทศเรา ที่น่าตกใจครับตลอดระยะเวลา4 ปี 10 กว่าปีมานี้มีความสนใจในเรื่องของคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นมีพี่น้องประชาชนเข้าถึงคริปโตเคอเรนซีมากขึ้นแต่ยังมีอีกจำนวนมากครับ ที่ไม่รู้ ว่าคริปโตเคอเรนซีคืออะไร และยังมีอีกจำนวนมากครับ ที่ไม่รู้ว่าปัจจุบันกำลังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกโดยผ่านกระบวนการใช้บล็อกเชนใช้การโอนเงินผ่านคริปโตเคอเรนซี ผมได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนหรือแม้แต่ ผมเชื่อว่าท่านรัฐมนตรีเองท่าน ประธานกรรมาธิการเองก็ดีได้รับการร้องเรียนได้รับการขอความช่วยเหลือจากพี่น้องประชาชนที่หลายๆครั้งถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง โดยการให้เขาเปลี่ยนจากเงินสดไปเป็นคริปโตเคอเรนซีก่อนโดยที่ผู้เสียหายยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำแต่ผมเชื่อครับว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองก็ทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ได้มีผลงาน อีกมากมายแต่ผมอยากจะผ่านท่านประธานไปยังท่านรัฐมนตรีครับ ยังมีหลายอย่างที่เราร่วมกันแก้ไขได้มากกว่านี้ วันนี้พรก.ฉบับนี้มีทั้งข้อดีและข้อเสียครับ ในส่วนของข้อดี เราอาจจะปิดกั้น ช่องทางต่างๆในการที่จะป้องกันไม่ให้เงินที่อยู่ในระบบเงินถูกต้องถูกไหลออกไป แต่ในส่วนของข้อเสียครับเรากำลังปิดกั้น บุคคลที่เขาทำธุรกิจถูกต้องสุจริตหรือเปล่า แน่นอนครับในทุกกฎหมายทุกพรก.พรบ.มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันออกไป แต่การยับยั้งในเรื่องของบางเรื่องเนี่ยครับมันเท่ากับว่าเราไม่ได้คัดในส่วนของปลาดีและปลาเน่า แต่ผมก็เชื่อว่าการที่เราไปบล็อกหรือป้องกันทั้งปลาดีและปลาเน่าเนี่ยครับ ปลาดีจะถูกปิดโอกาสครับท่านประธานครับ แต่ในส่วนของปลาเน่าสำหรับธุรกิจสีเทาสีดำผมเชื่อว่าเขายังมีช่องทางอื่นครับ ในการที่จะไปขับเคลื่อนเงินสีเทาสีดำ แน่นอนครับวันนี้อีกหนึ่งปัญหาเนี่ยครับคือ ผมไม่โทษกลตนะครับผมเข้าใจว่ากลตมีเหตุผล แล้วก็กลตเองเนี่ยก็เป็นกังวลในหลายๆเรื่อง เราลองดูครับว่าแพลตฟอร์มต่างๆที่ได้รับการรับรองจากกลตเนี่ยครับจะ9แพลตฟอร์ม10แพลตฟอร์มอะไรก็แล้วแต่นะครับวันนี้เป็นเพียงช่องทางครับที่ทำให้ พี่น้องที่อยากจะเป็นนักลงทุน เขาเอาเงินใส่เข้าไปในแพลตฟอร์มเพื่อที่ จะไปหาช่องทางใหม่ๆในการที่ไปซื้อเหรียญใหม่ๆซึ่งไม่ได้รับรองจากทางกลต แต่อย่างที่ผมบอกครับเมื่อมันเป็นการ decentralize ท่านไม่สามารถที่จะปิดกั้นมันไปได้ตลอดเวลาหรอกครับ แต่สิ่งที่สูญเสียคือสูญเสียโอกาสครับนักลงทุนจะต้อง คำนึงถึง ผลประกอบการเป็นที่ตั้งก็จริงอยู่แต่เขาก็ต้อง รับได้กับความเสียหายที่เกิดขึ้น จากการลงทุน แต่การปิดกั้น ไม่ให้เขาเข้าถึง นั้น ผมมองว่า แทนที่เราจะเปิดโอกาส ให้เขาเข้าถึงได้ภายในประเทศดีกว่าจะต้องหาช่องทางที่ไม่ถูกต้อง ออกไประดับ global ออกไประดับต่างประเทศ แล้วก็ไปลงทุนกันแบบที่ เราไม่สามารถจะติดตามได้เลย ผมว่าการที่เราปิดกั้นในลักษณะแบบนี้จะมีข้อเสีย มากกว่าข้อดีครับท่านประธานครับ แต่สิ่งสำคัญครับ ในส่วนของระบบบล็อกเชนนั้นอย่างที่ผมบอกว่าถูกตรวจสอบได้ถูกติดตามได้ทำไมล่ะครับเราไม่ใช้ช่องทางนี้ เปิดโอกาส ให้พี่น้องประชาชนในการ ลงทุนอย่างถูกลักษณะ ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้สามารถติดตามผ่านระบบบล็อกเชนที่ถูกขึ้นทะเบียนถูกต้องผ่านการ KYC ผ่านการรับรอง จากแพลตฟอร์มต่างๆมากกว่าที่วันนี้เราปล่อยให้การ decentralize จากกระเป๋าที่ไม่ได้รับการยืนยันตัวตน หรือเป็นกระเป๋าที่เราเรียกว่าจะเป็นกระเป๋าม้ากระเป๋าเถื่อน หรือกระเป๋าบัญชีดำอะไรก็แล้วแต่ที่เราไม่สามารถติดตามได้เลย เราปล่อยให้เขาล่องลอยอยู่อย่างนั้นครับแล้วเราก็ติดตามไม่ได้เราไม่รู้ว่ากระเป๋าอยู่ตรงไหนเพื่อนสมาชิกหลายท่านก็พูดว่า พอถูกส่งออกเป็นคริปโตเคอเรนซีไปที่กระเป๋าอื่นต่างๆแล้ว ก็ติดตามไม่ได้เห็นใจเจ้าหน้าที่ครับ แต่สิ่งสำคัญทำไมเราไม่ให้โอกาสให้พื้นที่กับกระเป๋าเงินที่เขาถูกต้อง เมื่อกระเป๋าเงินที่ถูกต้องได้มีการทำธุรกรรมกับกระเป๋าที่ไม่ได้ถูกขึ้นทะเบียน ท่านก็ไปตามเช็คเขาสิครับ ในโลกของบล็อกเชน นะครับการทำ transaction การทำธุรกรรม มันมีช่องทางที่เห็นอยู่อย่างชัดเจนครับท่านก็ไปติดตามมาครับว่ากระเป๋าที่ถูกต้องนี้ ได้เคยมีการโอนถ่ายสินทรัพย์อย่างไม่ถูกต้อง ท่านก็ไปสำรวจสิครับว่าบุคคลที่ถูก KYC เนี่ยครับ เขามีกี่กระเป๋าที่ถูกต้อง แล้วท่านก็ไปยับยั้งเขา แน่นอนครับ วันนี้เราอยู่ในสถานการณ์วิ่งไล่จับ คนวิ่งไล่จับ คนที่เป็นผู้ วิ่งไล่ จะเหนื่อยกว่าเป็นคนที่วิ่งหนีอยู่เสมอ แต่ถ้าเราให้ช่องทางในการเดินที่ถูกต้อง กับพี่น้องที่สนใจในการที่จะลงทุนอย่างถูกกฎหมาย ผมเชื่อว่ามันจะเป็นการฉีดวัคซีน ข้างต้นให้เขารู้จัก คำว่าคริปโตเคอเรนซีมากขึ้น ให้รู้จักบล็อกเชนมากขึ้น และจะทำให้การถูกหลอกลวงนั้นน้อยลง ให้เขาเข้าใจกระบวนการในการ KYC เข้าใจกระบวนการในการ P2P แบบถูกกฎหมายที่ได้รับการรับรอง ในการทำธุรกรรมการเงินแบบรับรอง ที่ถูกต้อง และเขาจะได้รับการป้องกันจากตัวเขาเองครับ เขาจะไม่ถูก call center ไม่ถูกมิจฉาชีพในการหลอกลวงครับ ท่านประธานครับ ขอบคุณครับ